ทั้งในอดีต ในอนาคตในปัจจุบัน สรรพสิ่งล้วนเกิดดับทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรจีรัง ตัวตนที่เกิดมาแล้วต้องแตกสลาย สิ่งใดเกิดมาแล้วต้องแตกสลาย ไม่มีสิ่งใดที่เมื่อมีการเกิดปรากฏจะไม่มีการดับปรากฏไม่มี ดับมีแน่นอนแปรเปลี่ยนมีแน่นอน เมื่อเปลี่ยนแล้วไม่ได้หยุดเปลี่ยนเปลี่ยนต่อเรื่อยๆนั่นคือทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ก็น้ำแข็งสลายตลอดเวลาเห็นชัด ศาลานี้ร่างกายเราก็สลายอยู่ตลอดเวลา สลายจนกระทั่งมันค่อยเดินไปสู่แตกสลาย <coughs> จะช้าหรือเร็วแค่นั้น แต่ทุกอย่างเสื่อมทุกวินาที ทุกขณะ นะ นั้นถ้าเราเห็นความจริงตรงเนี้ย เรื่องในโลกจะเป็นเรื่องไร้สาระ เราจะเห็นคนที่ทะเลาะกันมันเป็นคนไร้สาระ นะเห็นคนที่ หลงเพลินในโลกธรรมแปดเป็นคนที่ไร้สาระไม่มีอะไร เราจะเกี่ยวข้องกับโลกธรรมแปดด้วยเหตุด้วยปัจจัยตามเหตุตามปัจจัย มีเหตุก็ทำไม่มีเหตุก็หยุด พระศาสดามีเหตุก็บัญญัติไม่มีเหตุก็ไม่บัญญัติ นะ รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ อะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเสพแล้วมีโทษอะไรไม่มีโทษ เราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ความทุกข์มันก็ค่อยๆหมดลง ทุกข์น้อยลงไปสุขก็มากขึ้น นะ อัตโนมัติคือสุขจากการไม่ยึดมั่นถือมั่น สุขเพราะไม่มีอะไรมาให้มันเกิดทุกข์โทษ เพราะเมื่อเราไม่ยึดอะไรอะไรจะแตกอะไรจะพัง มันก็ไม่สร้างความทุกข์ความไม่พอใจให้เรา เราได้ยศมาแล้วเราไม่ติดในยศ เมื่อยศเสื่อมเราก็ไม่ทุกข์ นะ เราได้ลาภมาเราไม่ติดในลาภเมื่อลาภเสื่อมเราก็ไม่ทุกข์ แต่คนที่ติดในลาภอาจจะมองโยมทุกข์แต่โยมไม่ทุกข์ นะ อันนั้นเป็นเรื่องของคนมองนะเป็นปัจจตังเฉพาะตน นะ โยมไม่ติดในสรรเสริญ เมื่อถูกนินทาโยมก็ไม่ทุกข์ นะ เพราะโยมเข้าใจโลกธรรมแปดอย่างถูกต้องตามที่เป็นจริงเข้าใจไหม นี่คือความทุกข์ที่มันน้อยลงเพราะอย่างนี้ เพราะเราเห็นโทษเพราะเราเห็นนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นเพราะเราไม่ยึดมั่น ไม่ใช่ว่าอยู่ๆอุ๊ยฉันไม่มีทุกข์แล้ว โดยที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะ เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ หลอกตัวเอง นะ แต่ถ้าโยมมีเหตุมีผลมีกระบวนการอย่างเนี้ยเป็นลำดับไปอย่างเนี้ย โยมตอบตัวเองได้ว่าเราไม่ทุกข์เพราะอะไร ส่วนใครยังทุกข์อยู่เพราะเขายังยึดอยู่